สวัสดีครับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรบริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดวันนี้พามาชมสินค้าหนึ่งรายการครับเป็นรถไถยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที คันนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบครับสามสิบเก้าแรงม้าจดทะเบียนปีห้าเก้าครับมาพร้อมกับอุปกรณ์สองชิ้นใบมีดดินหน้าแล้วก็ผานพรวนครับ ยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับยางหน้าเปลี่ยนใหม่น้ำมันเครื่องกรองเครื่องเราเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหลังก็ถือว่าสวยครับดอกสวย ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับคันนี้เราเช็คสภาพให้พร้อมใช้ครับเช็คสภาพให้พร้อมใช้ ราคานะครับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรเดี๋ยวพาชม การทำงานของรถไถคันนี้กันอีกรอบครับ